ส้มมาพบหมอแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาให้ส้มได้มาพบหมอนะคะ คุณหมอไม่ให้ถ่ายอะไรเยอะนะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านนะคะ ก็ชั่งน้ำหนักให้ส้มแล้วก็ วัดไข้แล้วคุณหมอก็ดูไข่ของส้มนะคะ <coughs> มีอักเสบอยู่นิดหน่อยนะคะ ยังไม่ได้เป็นเยอะนะคะ คุณหมอก็ฉีดยาแก้อักเสบให้นะคะ คุณหมอว่าถ้าไม่ดีขึ้นก็มาพบคุณหมออีก <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ คุณหมอไม่ได้ให้ถ่ายคลิปอะไรเยอะนะคะ ที่ให้ถ่ายเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าถ่ายเยอะมากแล้วนะคะ ก็ใช้บริการเขาบ่อยเขาก็เลยไม่ อนุญาตให้ถ่ายได้นิดหน่อยนะคะ พอกลับมาแล้วนะคะเนี่ยกลับมาแล้วคือ ส้มก็มารอดูอาการนะคะ กินยาฉีดยาแล้วคือ มันแดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะร้อนร้อนมากนะดูบรรยากาศ เมื่อเช้านี้ก็ดีใจอยู่ว่าส้มไม่ได้ซึมนะคะ ไม่ได้ซึมแล้วส้มก็กินอาหารเปียกนะคะเมนูให้กินอาหารเปียก เขาก็กินอาหารกินน้ำตามปกตินะคะ เมื่อเช้านี้ส้มไม่ได้ซึมนะคะ ก็ดีใจอยู่ว่าเขาไม่ได้ซึมแล้วเขากินอาหารได้ก็ไม่น่าจะเป็นไข้หัดหวัดแมวอะไรนะคะ เพราะว่าส้มก็ทำวัคซีนแล้วด้วยนะคะ กับสีเทานะคะ มาดูน้องตุ๊กตาค่ะ ดู ตุ๊กตาอยู่ในกรงนะคะ อันนี้ส้มคือแม่นกให้อยู่ในกรงก่อนนะคะ แต่ว่าส้มก็ยังร้องอยู่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้คุ้นชินกับระบบปิดนะคะ เขาเกิดมาเขาไม่น่าจะอยู่ระบบปิดนะ เขาโตมาสัก ประมาณกี่เดือนนะ ประมาณ4 เดือน เขาค่อยมาหาเรานะคะ ไม่รู้ว่าเขามาได้ยังไงเหมือนกัน เขามากับเปิดนะคะแล้วก็มาอยู่กับ พวกเราจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เขาไม่ชินนะคะ เขาไม่ชินกับกล้องมันจะส่ายไปส่ายมาหน่อยนะคะ เขาไม่ชินกับการที่อยู่ในกรง เขาก็มีร้องบ้างนะคะ มีร้องบ้าง แม่นุกถ่ายก่อนไปหาหมอ แล้วก็หลังจากกลับมาหาหมอนะคะ ดู เขาไม่อยู่เฉยๆนะคะ เขาจะมุดมาหาแม่ตลอด เพราะว่าเขาอยากออกนะคะ เขาอยากออก แต่ว่าแม่นุกก็ต้อง ให้เขาดู โอ้กล้อง ขอโทษด้วยนะคะ แม่นุกก็ต้องให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อนนะ อยู่ในกรงนี้ก่อน แต่ไม่รู้ว่าตอนเย็นนี้คืนนี้จะร้องแค่ไหนนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยู่ในนี้ก็ต้องรักษาตัวก่อนถ้าเกิดว่า ไข่ดีขึ้นไม่เป็นไรแล้ว ก็ คุณหมอบอกว่าก็ยังไม่รีบก็ได้ เพราะว่า ส้มเขาก็ไข่เขาก็ยัง มันไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> มันยังน่าจะใหญ่ได้อีกคุณหมอบอกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูต่อไปแต่ว่ารักษาไข่ส้มก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูอาการเขาว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะซึมเขาจะเจ็บเขาจะหายอักเสบไหมอะไรยังไงนะคะ กลับมาบ้านแล้ว โอ้ แม่ก็เล่นรุนแรงนิดนึงนะคะ <laughs> นี่นะคะ สงสารมากเลย เดี๋ยววันนี้กรงจะมาถึงแล้วนะคะ ตุ๊กตา เดี๋ยวแม่จะจัดกรงให้ใหม่ กรงต้องวางบนแคร่นะคะ เพราะว่าวางกับพื้นนี่ก็เสี่ยงพวก สัตว์ที่มันจะเข้ามาได้นะคะ เผื่อเข้าไปในพื้นนะคะ เข้าไปในกรงได้อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจัดใหม่นะคะ เดี๋ยวจัดใหม่ ดูหน้าเขา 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 สงสาร สงสารอยู่แต่ในกระบะทรายนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านอนุญาตให้สั่งกรงให้ เดี๋ยวกรงจะมาถึงวันนี้นะคะ แม่นุกจะจัดให้เขาใหม่ บอกตรงๆว่างานเยอะมากนะคะ แดดเปรี้ยงขนาดนี้นะคะ แม่นุกก็จะอาบน้ำแต่งตัว แต่ยังไม่ไปหาหมาจรหรอกค่ะ เดี๋ยวคือมันแดดมากนะคะ เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรกก่อน อันนี้คือแม่ดำนะคะ แม่ดำชมวิวนะคะ แม่ดำนะคะ ชมวิวแล้วดู ความคิดของแม่นุนะคะว่าถ้าต้นมะม่วงมันโตขึ้นสูงขึ้นสักนิดนึงก็อยากทำเป็น เอ๊ะ แม่นุกจะพูดว่ายังไงดีอะ ทำเป็นชั้นสี่เหลี่ยม ล้อมรอบต้นไม้อะค่ะ ทำเป็นชั้นอะ เป็นไม้สี่เหลี่ยมอะ เหมือน รอบต้นไม้เอาไว้อะ แล้วให้เขาไปนอนเล่นบนชั้นสี่เหลี่ยม ให้พวกเขาขึ้นไปนอนเล่นกัน ไม่ต้องนอนดินอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม้มาทำเป็นสี่ด้านเลย ทำเป็นชั้นขึ้นไปสี่ด้าน ด้าน คือไม่ได้ทำ จะเรียกว่าอะไรดี นั่นแหละค่ะ ทำเป็นไม้เป็นชั้นขึ้นมาสี่ด้านให้พวกเขาได้นอนเล่นกัน กำลังคิดอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ กำลังถามอาผู้ชาย น้องชายพ่อว่าจะไปหาไม้ที่ไหนมาทำให้ได้นะคะ ก็ต้องจ้างแกค่ะ ต้องจ้าง หางบประมาณ ก็คงจะไม่แพงหรอกค่ะ แต่คือวันนี้ร้อนมากนะคะ วันนี้ร้อนมาก แม่นุก ทานแต่ขนมนะคะ เมื่อเช้ายังไม่ทานข้าวเช้าเลยนะคะ รอพี่ๆเทศบาลมานะคะ เขาจะมาเก็บขยะให้วันนี้นะคะ เตรียมน้ำ เตรียมอะไรมาให้พี่ๆไว้ ก็มีช่วงที่นั่ง <laughs> ตัดต่อคลิปอยู่นะคะ พอดีถ้าเข้าไปในบ้านแล้วเด็กๆจะร้องกวนนะคะ ก็เลย ตัดต่อคลิปก่อน แล้วก็มานั่งทานข้าว อันนี้ข้าวเช้ากลายเป็น ข้าวเที่ยงไปนะคะ แล้ว ของที่เตรียมไว้ให้พี่ๆนะคะ พี่ๆเทศบาลนะคะ ก็ไม่มีค่าราคาแพงอะไรหรอกค่ะ ก็ประมาณ100นะคะ น้ำสะอาดน้ำดื่มเย็นๆนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์นะคะ ก็ เป็นน้ำใจนะคะ เป็นน้ำใจจาก คือท่านผู้ใหญ่ใจดีหรือท่านใดที่สนับสนุนไว้นุกจะเก็บส่วนนี้ไว้นะคะ เก็บไว้ให้พี่ๆเทศบาลที่เขามาเก็บขยะให้เด็กๆนะคะ จริงๆพี่เขาไม่ได้เรียกร้องนะคะ แต่ว่าแม่นุกก็พูดหลายครั้งแล้วว่ามันคือน้ำใจ คิดดูว่าเราอยู่ในร่มเรายังร้อนเลยนะคะ แล้วพี่เขานี่ตากแดดนะคะ เก็บขยะรอบไปทั่วซอยเลยค่ะ ไปอีกซอยหนึ่งด้วยนะคะ
นี่เล็ก
ก็ให้พี่ๆเขาได้ชื่นใจกับน้ำเย็นๆนะคะ
ใครดื้อครับ เอาอะไร
ขอบพระคุณ ที่เมตตาสนับสนุนด้วยนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดี
ฮะ เล็กดื้อไหม
FC ที่เมตตามาค่ะ
เข้ามาในบ้านแล้วร้อนร้อนมาก
ก็คุยกับเด็กๆในบ้านสักแป๊บหนึ่งนะคะ
นี
แล้วก็รอพี่ๆเขา
่
มา อันนี้เป็นรูปของน้องสาวพ่อนะคะ เป็นคุณอาที่ขายบ้านหลังนี้ให้นะคะ ให้พ่อนะคะ ถ้าคุณอาไม่ขายให้นี่เราไม่มีที่อยู่เลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน แล้วก็เด็กๆก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปกับแม่นุกไหมนะคะ ก็เดชะบุญกราบขอบพระคุณบุญกุศลนะคะ
มา
นุกคิดว่า
เข้ากรงให้น้องเล่นหน่อยลูกมา
ผลบุญนะคะนุกว่าผลบุญิ
มาเร็ว อ ง
ที่ทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรจากยากเป็นง่ายไปหมดเลยนะคะ
มาเข้ากรงให้น้องออกมาเล่นหน่อยลูกมา อ
ก็ได้มาอยู่กับเด็กๆพร้อมหน้าพร้อมตา
ิง
เหมือนกับไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะคะ เหมือนกับได้อยู่ที่เดิมแค่ขนของจากบ้านเช่ามาหลังนี้แค่นั้นเองนะคะ ก็พี่ๆอยู่ในกรงก่อนนะ
เมตตาสวยไหมคะ
เพราะว่าน้องก็ต้องออกมาผ่อนคลาย
เมตตาไหนดูเมตตา
เพราะว่า ช่วงปิดเทอมเนาะแม่นุกก็มีเวลาอยู่กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวแดดร่มลมตัว แดดอ่อนกว่านี้หน่อยก็จะไปหาเด็กๆจรแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกคำแนะนำคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ บรรยากาศวันนี้คือร้อนมากนะคะ ร้อนอบอ้าวที่สุดในโลกเลยนะคะแม่นุกก็ถ่ายให้ชมนะคะ ก็พยายามตัดต่อคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะช้านะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุกก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หาหมอก่อนให้หมอตรวจก่อน นะ